สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นอยู่ในการเฉลยในส่วนของเรื่องสมการนะครับ แน่นอนว่าสมการนั้นนะครับก็จะเป็นข้อสอบนะครับที่สามารถที่จะออกได้ทั้งภาคกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกพกทม หรือแม้กระทั่งสพฐนะครับก็จะเห็นอยู่ ประปรายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคณิตสกิดต่อมนั้นจะมีโจทย์ดีๆมาฝากกัน ข้อนี้นะครับโจทย์เขาบอกว่าถ้า สาม คูณกับ x นะครับแล้วลบห้าเนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง ที่คูณอยู่กับในวงเล็บ x บวกสี่แล้วนะครับ ค่าของ สอง เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าตามข้อใด แน่นอนว่าข้อนี้นั้นสิ่งที่คุณครูทุกท่านนะครับจะต้องพิจารณาก็คือเราจะพิจารณาในส่วนตัวข้อความที่อยู่หลังถ้านะครับเพื่อทำการแก้สมการหาค่า x ก่อน เมื่อได้ค่า x เท่ากับเท่าไหร่ สเต็ปที่สองก็คือการที่เรานั้นจะเอาค่า x นั้นไปแทนที่นะครับโดยการเอาสองไปคูณกับค่า x จึงจะกลายเป็นคำตอบนั่นเอง เดี๋ยวจะมีวิธีการคิดอย่างไร เราไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ อ่ามาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนว่าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับเมื่อ ครูแป๊บนะครับเอามาเขียนในรูปของวิธีการที่จะอธิบาย ข้อนี้จะเห็นว่าด้านหลังนะครับจะมีเลขสองที่คูณอยู่นอกวงเล็บต้องทำการเปิดวงเล็บครับกระจายเข้าไปข้างในนะครับก็จะได้ว่าตัวเลขนะครับเมื่อเอาสองคูณ x ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ตามนี้นะครับในขณะเดียวกันสองที่คูณอยู่กับตัวหลังก็คือเลขสี่ก็จะมีค่าเท่ากับแปดตรงนี้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเราก็เขียนไว้ปกติทีนี้จะเห็นว่านะครับประเด็นนี้เราจะเห็นว่าตัวแปร x ของเรานะครับมีอยู่สองด้านนั่นก็คือตัวเลขที่เป็น สาม เอ็กซ์ กับตัวฝั่งนี้ก็คือเลข สอง เอ็กซ์ นะครับจะเห็นว่าทั้งสองตัวต่างมีตัวแปร x เหมือนกันวิธีการก็คือเราจะต้องทำการย้ายข้างนะครับตัวแปรที่มี x เหมือนกันเนี่ยไปไว้ฝั่งเดียวกันผมก็เลยทำการโยก สอง เอ็กซ์ นะครับไปไว้ทางด้านซ้ายมือ ก็ สาม เอ็กซ์ อยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าย้าย สอง เอ็กซ์ มากลายเป็นลบแบบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเลขแปดยังอยู่ทางขวาเหมือนเดิมนะครับแต่เลขลบห้าที่อยู่ทางขวาเราสลับโยกมาให้อยู่ทางซ้ายแบบนี้ก็จะกลายเป็นบวกห้าคุณครูตามทันใช่ไหมครับดังนั้น สาม เอ็กซ์ นะครับลบออกไป สอง เอ็กซ์ ก็จะเหลือเพียงแค่ x เดียวนั่นก็คือตัว x นั่นแหละนะครับในขณะเดียวกัน สิบแปดอ่ะโทษทีครับแปดบวกสิบห้า <laughs> ในขณะเดียวกันแปดบวกห้านะครับมีค่าเท่ากับ สิบสาม คำตอบของ x นั้นมีค่าเท่ากับ สิบสาม แต่ยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงนะครับอย่าเผลอไปตอบข้อขอไข่เด็ดขาดกันแล้วกันโจทย์ข้อนี้ถามว่าแล้ว สอง เอ็กซ์ ล่ะมีค่าเท่าไหร่ สอง เอ็กซ์ ก็คือ สอง เท่าของ x หรือเอาสองไปคูณกับค่าของ x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือการเอาสองไปคูณกับ สิบสาม คำตอบจึงออกมาเท่ากับ ยี่สิบหก ในช้อยข้ององูนั่นเองโอเคนะครับยังไงวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูแป๊บและคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ